สวัสดีชาวเกมเมอร์กันทุกคนนะครับ พบกับผม Kamata Play นะฮะ แล้ววันนี้เราก็กลับมากับ Roblox Pokemon Brick Bronze ตอนที่ เก้า กันแล้วนะครับ หรือเมื่อวานอาจจะเปลี่ยนชื่อไปแป๊บหนึ่งนะฮะ เป็น Mareep City นะฮะ เนื่องจาก April Fool Day นะครับ โอเคนะฮะ วันนี้นะครับต้องขอบคุณแคปหมูเลยนะครับ นี่ fan art อีกแล้วนะฮะ พี่เอกชอบมากนะฮะ และอย่างแรกวันนี้ที่พี่เอกจะมาพูดถึงนะฮะ เนื่องจากน้องๆหลายคนได้คอมเมนต์ว่าอยากดูวิธีจับ Vintini นะครับ ซึ่งตัวนั้นพี่เอกต้องอธิบายนะครับว่าการจะจับเนี่ยมันจะโคเข้ากับเนื้อเรื่องเยอะมาก เพราะฉะนั้นก็เลยอยากจะขอให้รอนิดนะฮะ ตอนนี้พี่เอกกำลังปั้นตัวใหม่นะฮะ เพื่อที่จะมาทำคลิปจับให้น้องๆ ดูกันเลยนะครับ ก็อดทนรอกันหน่อยนะครับ และส่วนวันนี้นะครับ คลิปที่พี่เอกจะมาสอนจับนะฮะ วันนี้พี่เอกก็จะมาสอนจับตัวที่ชื่อว่า Diancie นะครับ ตัวนี้นะครับ อ่า โอเคนะฮะ ซึ่งการที่จะจับตัวนี้ได้นะฮะ เราก็ต้องใช้ Pokemon ตัวหนึ่งที่ชื่อว่า Unown นะครับ หรือ ถ้าเห็นในปาร์ตี้นะฮะ ก็จะเป็นคล้ายๆตัวอักษรแบบนี้เห็นไหมฮะ Unown นะครับ ซึ่งนะครับ การที่จะจับตัวพวกนี้ได้นะฮะ เราก็ต้องมาที่ Route สิบเอ็ด ครับ แล้วก็ต้องไปที่ Desert Catacomb นะฮะ ก็เหมือนกับคล้ายๆแบบเป็นสุสานนะครับ ซึ่งเขาบอกข้างในนะฮะ มี Pokemon Legendary ลึกลับถูกฝังอยู่หรือว่าอะไรที่อาจจะทุกคนรู้จักในนามว่าฮอปป้านะครับ แต่เราก็จะไม่ไปถึงเรื่องนั้นมากนะครับ เพราะวันนี้เราจะมาจับ Diancie นะฮะ ถ้าพูดผิดก็ต้องขออภัยนะฮะ ซึ่งในนี้นะครับเนี่ยเห็นไหมฮะ ก็จะมีตัวอันโนนนะครับ อยู่ทั้งหมดต้อง ยี่สิบแปด แบบครับ แต่เราต้องหาแค่ สี่ แบบเท่านั้นนะครับ ที่เอามาเรียงกันแล้วจะเขียนว่า Open นะฮะ สี่ แบบนี้นะครับ เห็นไหมฮะ ตัว O นะครับ ตัว P ตัว E นะครับ ตัว N นะฮะ ซึ่งพี่เอกก็ใช้เวลาหาอยู่หน่อยนะ เพราะว่าการที่จะเจอครบทั้งหมด สี่ ตัวนะฮะ จาก ยี่สิบแปด ตัวทั้งหมดนะฮะ ก็ใช้เวลาน่าดูครับ โอเคนะ พอเราหลังจากได้อันนี้แล้วนะฮะ เราก็ต้องไปที่เมืองยิมหกครับ หรือว่าอะไรนะ ฟูโรรุมะซิตี้นะฮะ โอเค งั้นเดี๋ยวเราไปเจอกันที่นู่นนะฮะ อย่าลืมนะการที่จะเข้ามาที่ Desert Catacomb เนี่ยต้องมี Pokemon ตัวหนึ่งที่สามารถ Rock Smash ได้นะครับ โอเค เดี๋ยวไปเจอกันที่ เมืองยิมหกนะครับ โอเคนะครับ ตอนนี้เราก็มาถึงเมืองฟูโอรุมะซิตี้แล้วนะครับ หรือเมืองยิมหกนะฮะ หรือว่ายิมของธาตุพืชนะครับ โอเคแล้วคราวนี้นะที่ที่เราต้องไปต่อก็คือกลับไปรูทสิบสามครับ เอ๊ะเดี๋ยวขอดูก่อนนะอ่าทางนั้นนะครับ โอเค งั้นเดี๋ยวพี่เอกก็จะเปิด Max Repel นะครับ เพื่อที่จะได้ไม่ต้องวิ่งไปสู่นะครับ โปเกมอนตัวอื่นนะครับ โอเค อย่าลืมนะครับ พอเราจับอันโนนมาได้นะ เราก็ต้องเอามาใส่ฮะ เหมือนที่พี่เอกใส่เนี่ยนะ โอ พี อี เอ็น นะครับ โอเค แล้วพอเราเข้ารูทสิบสามนะฮะ ก็ให้เราวิ่งย้อนไปนิดนึงนะครับ อ่า โอเคนะ พูดเร็วก่อน เดินซะงั้นนะ โอเค เราก็จะย้อนกลับไปก็ผ่านเทรนเนอร์ที่เราสู้มาหลายๆคนนะครับ ครับ ลงไปเลย โอเค แล้วก็สังเกตนะฮะ จะมีเทรนเนอร์ยืนตรงนี้ให้เราขึ้นบันไดอันนี้นะครับ อ่า แล้วเราก็จะมาเจอกับทางเข้าเล็กๆนะฮะ ซึ่งการที่จะขึ้นไปข้างบนได้ก็อย่างที่พี่เอกบอกไว้นะ ต้องผ่านยิมหกก่อนนะฮะ เราถึงจะสามารถมี Rock Climb นะครับ โอเค แล้วเราก็ปีนกันขึ้นไปเลยครับ อ่า ซึ่งพี่เอกมาเปิดไปแล้วนะฮะ ถ้าน้องๆคนไหนยังไม่เคยมานะฮะ ตรงนี้ก็จะเป็นแบบ อ่า ตามในภาพนะ ก็เป็นแบบผนังปิดลงมา แล้วก็มีตัวอักษรสี่ตัวที่เราไปหามานะฮะ เนื่องจากเรามีมันในปาร์ตี้ เราก็กดแล้วมันก็จะเปิดประตูนี้ครับ แล้วเราก็วิ่งเข้าไปข้างในนะครับ โอเค อ่า สวยงามมากเลยนะครับ ข้างในนี้ อ่า แล้วพอเราเข้ามาตรงนี้นะฮะ Diancie นะฮะ ควรจะยืนอยู่ตรงกลางนั้นนะครับ อ่า อย่างในรูปเลยนะครับ แต่พี่เอกจับไปแล้วนะครับ โอเค สวยไหมครับ โอเค งั้นเดี๋ยวเราจะกลับไปดูนะฮะว่า stat Diancie เป็นไงบ้างนะครับ โอเค โอเคนะครับ งั้นเดี๋ยวเรามาดูนะครับว่า Diancie นะครับ ก็เป็นตัวนี้นะครับ และที่สำคัญที่พี่เอกไปอ่านมา บอกว่า Diancie นะมีร่างเมกาด้วยนะ ถึงว่าตอนนี้นะในเกมหินเมกายังไม่ออกมานะ พี่เอกก็ลุ้นนะฮะว่าอยากจะให้มันออกมาเร็วนะฮะ เพราะว่าตอนแปลงร่างเป็นร่างเมกาแล้วสวยมากๆเลยนะครับ เหมือนในรูปนะครับ เรามาดูกันนะครับ อ่า เป็นไงบ้างครับ โอเคนะครับ ยังไงนะครับ วันนี้นะพี่เอกก็ต้องขอฝากไว้เท่านี้นะฮะ และพี่เอกก็จะรีบไปเก็บเลเวลนะฮะ เพื่อที่มาจะได้จับ Vintini ให้น้องๆดูนะครับ อย่าลืมนะครับ ถ้าชอบและอยากติดตามอย่าลืมกดไลค์หรือ Subscribe นะครับ ยังไงวันนี้พี่เอกต้องขอลาไปก่อนนะครับ ขอบคุณมากครับ